เออเออเออเอาเอาว่าต่อกันนี้กับพวกกอดเมียคนตอกแจ๊กแจ๊กตึงกะเมียว่าเปีย เนี่ยเนี่ย มึงอยากจะนึกกูบาดเนี่ยเหรอ แล้วกูนึกไรที่กูรู้นี่กูก็นึกตรงกับมึงจนกันอยู่นี่อ่อนแรงเปรต เมียว่าเปียตอนเช้านี้เราต้องทำมาหากินกันปีนะเรามัวแต่นอนอยู่ความทุกข์ตายป้าอ้มนอนนั้นมันไม่ได้ เหมือนทำไมเราเรียนหนังสืออะไรเจงมึงเลยนะเพราะว่ารุงยกขึ้นอ่านหนังสือมันเย็นเย็นเย็นเมื่อน่าจะสอบลุกขึ้นหาคำตอบพอน่าจะสอบเย็นเย็น ไอ้เพื่อนก็ไม่กี่ครานก็ลุกขึ้นอ่านตาเขามองเห็นไอ้ที่เรานอนเย็นเย็นพอประกาศผลปลื้อละหนุ่ยล้นทุกแทน มึงแหละคราวนี้หนุ่ยกันนี่กะเมียว่าไปเออไปหาผัวปลากินจากคนตอกตอกไปโลปลาว่าผัวว่าเออจริงน้องเออน้องปิดตู้ได้กรอนนอนกล่าวผีนะน้อง พวกกับไปเมียกับปิดตู้ได้กรอนนอนรอพวกกำกำมืดมืดบ้านหน้าอย่าไว้ใจตั้งอย่าวางใจก้นอย่าย่นมากแกงมันดีแต่งมือเองไอ้ข้าวประเด็นน่ะหนูกูคว้างหนีตายเลยไม่โดนตามต่อเลย กันนี้กับพอที่โจบงพวกรับเมียรับแล้วแล้วก็นอนใจป้าผวยพวกได้ปลาเต็มกองได้ปลาไล่มั่งปลาจอนใส่กองไม่เต็มไม่เตะได้ปลือเต็มแคว้นเอวห้อยมามั่ง ไอ้รอยปลาจอนนั่นแหละเห็นไหมรอยเงือกตายเลย มาถึงเมียรับพวกก็ขอตู้ เมียได้ยินคนขอตู้ตกใจยกขึ้นหนังที่อยู่ในบ้านใช่ไหมครับ ตกงงเลย ตู้ขอใครคะใครขอตู้ใครนั้นใครผมกับใครนะผมกับป้อมไหนอ่ะป้อมใครอ่ะมาขึ้นบ้านก็ใครป้อมไหน มาแรงกันป้อมใครนี่ครับ รู้ว่าป้อมใครกับเมียรู้ว่าพวกเปิดตู้ให้ข้าวมาก็ได้ปลามาทำได้แกงได้กินอยากจะทราบว่าสามีของผู้หญิงคนนั้นชื่อหรือ แม่มสอนตั้งปีมาล้อตายแดงชื่อใครอะไรแล้วไปถามยังไงนี่นุ้ยแม่เด็กปหนึ่งก็ตอบได้เจอใคร ปิดนั่น มึงอย่าโกงนะ มึงขอตู้กูแป้งแป้งกูว่าใครขอตู้ป้อมป้อมไหนป้อมหนุ่ยคือนายนู่นหนุ่ยไหม ใช่ไหมใช่ องค์ใจตรงพิจารณาครับเมียตาว่าป้อมไหนป้อมใครก็คือนายใครพิษอ้าวหนุ่ยอย่าไปโกงหมดดิเขาตอบได้พิษกับพิษแล้วเจอหรือ เออเจอหรือ อ่าดูไม่รู้ใครตอบตกแล้วเจอเล่าเดียวกันขวดนึง ไม่เจอหรือวะ แต่แต่ป้อมออกเด็กเปลือกปลาก็เรียกพืชเอง นวด แต่ป้อมออกใจกลางเองโคลแต่แต่ป้อมใกล้เจอหรือ นี่เอ๊ เอาว่าไงไม่ได้ผมแพ้จริงกับผมแพ้ผมแพ้ผมแพ้ ผมแพ้จริง แหม่ <laughs> ได้ตายกูเมื่อในน้ำก้อนเลยหัวเลยนี่มึง อันนั้นพี่เท่งถามมั่งพบกับครูไอ้หนุ่ยพบกับครูพี่หนุ่ยนำไปแล้วหนึ่งคะแนนไม่มีทางเลยเพื่อนเหยเหรียญทองได้เราแล้ว กองทัพเหรียญทองเอาด้าลงเลย ไอ้หนุ่ยนะมึงฟังให้ดีนะปะหน้าครูเออ คุยถ้ามึงไงไอ้มึงเรียนในวันน่ะก็ดีไหมแน่นอน เรื่องปลาพ่อยมานี่จับจวน เรื่องปลาพ่อยมานี่นี่ไม่ควรตัดจากหลักสูตรกูถ้าเป็นผู้รักผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษากูให้เรียนอย่างนี้ เปลืองแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณมึงแหละทุตากรโยกอแก้วปิดสดาน มึงแหละอย่างอัตรากี้มาตามพอนะกี้มานินมังกรป้าเล่ป้าคลืนไปห้าพอพอตัดปลาไฟมานี่เงินไหมวันนี้เด็กอายุเต่าได้แต่ได้กี้มานี่พอไปโยนในซอยเป็นมึงแหละ กี้มานี่มัดมึงเห็นไหมเจ้าหน้าที่ต้องตามจับบนนี้กี้มาไม่รับบัน อ่า โอ้พี่นุ้ยมีเหตุผลอันยังยกแค่นึงนั่นน่ะแล้ว มึงเคยเรียนไหมเรียนฮะชุดตาก่อนกี้มาไปห้าพอ ไปห้าพอกันนี้มึงกิดแลที่หรือที่ให้ไม้เท้ามา จีเปลือยปลักลงไปในเอว หรือที่มาช่วยกูอยากจะทราบว่าไม้เท้าหรือที่ให้ชุดตาก่อนเจอหรือ ไอ้ไรวะไม้เท้ามันชื่อหรือ ให้พี่นุ้ยถามพี่เท่งตอบ ไม้เท้ามันก็ชื่อไม้เท้าแล้วมันนี่ไปชื่อหรือ ผิด ผิดหรือเปล่าผิด แต่ชื่อปลื้มไม้เท้ามันชื่อไม้เท้าอ่ะพี่นุ้ยเฉลยชื่ออะไรเจอปลื้มไม้เท้าชื่อเติร์ด ชื่อปลื้มว่าเติร์ดเติร์ดปลื้มเอ้าไม่เห็นเลย แล้วประคองผ้าขึ้นมาพ้นบนบรรพตแต่สอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดนั่นกรอนอยู่ที่ว่า บอกสุจากรเจ้าจงตามไปเอาไม้เท้าเถิดมันชื่อเถิดแหละอ้าวแล้ว ไม้เท้าเถิดก็มันชื่อเถิดแหละ ไม่พี่หนุ่ยไม่เข้าใจความหมายคำกลอนอ่าพี่เท่งได้ไปเลยหนึ่งคะแนนเออกว้าวเองช่วยไม่ได้ทำลูกเสียเองนะเพื่อน ทำลูกเสียเองคุณเสิร์ฟไม่พ้นเน็ตเองนะเพื่อน บ่อยครั้งที่ว่า มันติดมือ เอาพี่เท่งปันนี้ว่าเปลี่ยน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 วิธีต่อสู้ นี่เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคนนี้เออเอาเลยเอาเป็นบทกลอนคุยเป็นอะไรก็ได้ มึงพูดถึงบทกลอนทุกตอนผูเคยเขียนไว้ตาน้องเป็นน้ำปีเป็นปลาน้องเป็นข้าวปีเป็นนาอ๋อเป็นคู่กันใช่ไหมครับแต่ลงสระอาเอาบังคับสระ ตกลงนะ ถ้ากูเป็น บุรีกูเป็นกัญชาเออ ถ้ากูเป็นดาวกูเป็นว่าบาแพ้ครับทำไมเป็นกว่าครับดาวมันคู่กับฟ้ากูแรงดาวมวดนะ ดาวมวดไปติดบนฟ้าเลยทำเพื่อโรยอดเคย อ่า เป็นนายร้อยติดดาวมอเตอร์ไซค์อ่างเงิน ใช้ได้ครับนี่เป็นการบอกยศบอกตำแหน่งต้องระวังนะปัญหาชาวก็มีอ่ะทำตายเที่ยลาวกู ต้องเอาปัญหาเจ้า ลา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  ลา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  มา มามา เราเล่นเกมที่มันลงสระอา ถ้าเราจะถามเราจะถามทีไร มึงตอบครั้งใดไอ้ลงสระอา ลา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  ลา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 อย่างดังแรง ลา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 ถามมา เราจะเป็นนะเราจะเป็นมันขี้หนู อยากจะรู้ว่านุ้ยจะเป็นอะไร มันขี้หนูมันไม่ได้คู่กับมันลา มึงอย่าคิดว่ามันจะคู่กัน เพราะฉะนั้นมันไม่มีสระอา จะเป็นมันกี่หนู มันกี่หนู เอาหมดเวลาแล้วพี่นุ้ยตอบ เป็นแล้วเราเป็นมันกี่หนูอ๋อ เราบอกให้รู้นุ้ยจะเป็นอะไรเราจะเป็นพุงปลา มันกี่หนูใครก็รู้กันตัวปักใต้ เขาปลูกเงาไว้ปลูกไว้นะที่ริมชายคา อย่างอื่นทำอะไรไม่ได้พูดแล้วก็ใจ แกงทอดพุงปลา โอ้โหพี่นุ้ยนี่ตายกูนี่มึง เอาพี่เท่งต่อ ไม่ ต้องถามให้พี่นุ้ยติดถึงจะได้คะแนนอีติดเนี่ย เอ้ยแกเต็งอีติดเลยกูกูติดเป็นตีติดหน่อยต่อก็ร้อยอย่างเดียวเลย ถึงไม่ติดไหม ต้องปนาโจ ต่อไปนี้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ใหญ่หนักกว่าดินกว่าน้ำใหญ่หนักกว่าลมกว่าฟ้า ใหญ่กว่าสระอายคู่เคียงกับข้าไอ้สระอามันไม่มีตาย เสร็จเลยพี่นุ้ย ก็ใหญ่กว่าสระอาแล้วพี่นุ้ยจะเป็นอะไรกันเนี่ย แย่แล้วเรา เขาถามมา ไม่มีสระอาเลยหรือนี่ ในยามนั้นนะครับอีนางยักษ์มัคคีวันมันได้กลิ่นมนุษย์ มันได้ยินเสียงด้วยความจำนี้จำนานป่ามันก็เลยเข้ามาแอบอยู่ข้างหลังองค์ชายทรงพญาทอดพระเนตรเห็นสังเกตรู้ฮะ นุ้ย นุ้ยทำไงแย่แล้วนุ้ย แพ้ก็บอกว่าแพ้ หันมาแลนาสักที น้องเอ๋ยสอง สุริยา ทำยังไงอะ หนีล่วงหน้าเถิดนะน้องพี่ ไปรออยู่ที่หน้าราม เดี๋ยวพี่จะตามน้องไป บอกเท่งด้วยนะ เท่งบอกมันทำไม เพราะมันวิ่งไวกว่าเรา ไปน้องไป แพ้จนในกรรมการนี้ ไม่มีแล้วใจไม่สาระ เรานี่เป็นถึงผู้ยิ่งใหญ่ ใหญ่จริงนะเพื่อนนะเออ ใหญ่แค่ไหนนะ ใหญ่กว่าดินกว่าน้ำ ใหญ่กว่าลมกว่าฟ้า แล้วกับตัวที่มันเพิ่งมา ทั่วทั้งโลกาใหญ่กว่าทั้งเพดี โบกมือ บายบาย เมียมันต้องเป็นไม้ ลูกมันต้องกำพร้า อยากบอกให้เข้าใจบอกได้ยังไงมันวิ่งไวกว่า ลาแล้วลาลา แล้วลา โชคดีเถิดนะ ทั้งโลกนี้ และปรโลกเบื้องหน้าโน้นเธอ แม่แปรจนโรงเลยนะ เล่นกับคนอื่นไม่เล่นมันเล่นกันนายเท่งสุดยอดของสติปัญญา อีเจ้านุยก็ยอมคุย ไม่เคยรักใครเท่าอีเจ้านุย แต่ไปและละก็แล้วใจโยยกับสติปัญญาที่บิดรมารดารู้จักเกิดลูกให้มีสติปัญญาใช่โย ชัยโยให้กับครูบาอาจารย์เบื้องทิศบุรพาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้คุณครูเป็นผู้แนะนำคำ <laughs> ไหนบอกว่าเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เหรอไอ้มนุษย์มึงใหญ่ใช่ไหม ไอ้หนุ่ยไม่รักกูเลยแม่ ขนาดคุณสั้นคุณจ่าเสืออย่างกันกดกวด มึงชื่ออะไร ชื่อเทงชื่ออะไรนะ มึงชื่ออะไรชื่อเทง ไม่มีซุ้มเสียงที่จะพูด ดีกูจะได้บีบคอมึงให้ตายเลยชื่อเทงชื่อเทงครับ มึงปล่อยกูก่อนนะ ข้ามีนามว่าอีนางยักษ์มัคคีวันครับ ยินดีรู้จักอยากเออผมลาเดียว มึงยังไปไหนไม่ได้หรอกอ๋อแล้วโบนูไปแล้ว ผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาหวานหวานผู้นั้นน่ะชื่ออะไร ทำไมอ่ะแล้วมึงบีบลมติดได้มาเอ้ย ชื่อองค์ใจตรงรุยาเป็นลูกเจ้าเมืองนครไพศาลีครับอ๋อเลย <laughs> อ้าว หัวเราะอะไรเด็กกูช่วยว่ามึงไม่ต้อง เรียกออกมาดิกูจะเอาไปเป็นสามีของกูเอง เมื่อก่อนมนุษย์เห็นนะกูต้องกินหมดเจอกูกินแต่เห็นเจ้าชายนี่กูรู้สึกนึกรักกูจะเอาไปเป็นสามีกู อ่ะมึงจ้างผ่อนตังเนี่ย แล้วกูเรียกเจ้านายหรือกูเรียกก็พลื้อ แต่ตาก็เรียนทิพย์แล้วนี่ก็ไม่จุดไปพันห้าไม่ต้องเจอกูนะ ไม่เรียกมากูจะบีบคอมึงให้ตายก็ตายหรอก เจ้านายเนี่ยก็ไม่ทิ้งลูกน้องหรอกไอ้เด็กมึงเรียกมาดิ ลองแลอยากนะกูเรียกให้ตามมึงว่านะติงไม่ติงกูไม่รู้นะกูเรียกให้ แม่ไม่นุยกูไม่กอบแล้ว เออเอาแต่กูตายตรงนี้อยากกินก็แล้วถ้ากูรอดดอกลงหัวจุกนั่นกูรับกูไม่ให้แล้ว ก็ป้าจัดแม่ไรคน คิดสักนิดมันปลื้อว่าโอ้ยเต๋ก็วิ่งตา องใจกับ ผมติดอยู่แล้วกับอยากแม่ไปได้กับแต่ต้องการผมหลูกเกาคนองใจรอเตะบ้าน ชาติก็แม่นแล้วนะวะ วันนี้กูนึกเอ็นดูกูแต่เผื่อแล้วว่าป้าดิ สองคนเลยเรื่องไอ้เรื่องตุ้มตุ่มนี้ ไปเอางานปล่อยกินเขาตีนเขาหนาอบตแล้วก็กินกูกินออกมาเมาตังอยู่หันก็ล็อกเม็ดไม่เคย